ตื่นเต้นมากๆครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่เรามาโชว์แบบว่าจริงจังมากๆเดินแบบแบบว่าเป็นเรื่องเป็นราวทีเดียวเชียวก็เป็นงานแรกที่แบบว่าจริงจังขนาดนี้
เรียกได้ว่าแบบว่าหล่อสวยกันทั้งคู่เลยนะ
ค่ะก็ดีใจมากเลยค่ะที่ได้มาร่วมโอกาสงานดีๆแบบนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆที่ให้โอกาสเราได้มาทำงานนะคะ
ครับ
อ่ะถามถึงกระแสข่าวหน่อยบอกว่ามีกิ๊กกักเหรอหรือว่าไงเขาแบบให้เป็นคู่จิ้นกันอะไรอย่างงี้กันด้วยหรอ
อ๋อครับก็ได้ ก็สำหรับคุณเจนก็ได้ทราบข่าวมาครับก็ติดตามดูก็ได้ยินอยู่ครับผม ครับ
แล้วแคทล่ะคะ
ค่ะก็ทราบค่ะก็มีบ้างใน Twitter ใน Facebook อะไรอย่างนี้ค่ะก็ขอบคุณมากที่เชียร์เราสองคนค่ะ
ครับ
ถือว่าเป็นคู่จิ้นอีกคู่หนึ่งไหม
ก็เขาจิ้นกันเราก็โอเคก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ใครมีความสุขที่จะจิ้นก็โอเคครับเราก็ยินดีครับผม
ก็เรียกว่าจิ้นแล้วรับงานก็เลยโอเค
ก็ดีใจนะ ถ้าจิ้นแล้วมีงานก็ดีเลยอ่ะ
มีงานอื่นๆอีกไหม
อันนี้ก็อยู่ที่ผู้ใหญ่ครับว่าจะให้โอกาสหรือเปล่าครับผม ก็อยาก
แคทเขาแบบว่ามี หน้าเหมือนน้องไอซ์
อ๋อ
อ๋อค่ะถ้าเหมือนพี่ไอซ์ก็คงจะเป็นที่แก้มมั้งคะแบบแก้มป่องๆเหมือนกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
เห็นยังมีแบบหนังสือพิมพ์เขาเอาลงรูปแคท
อ๋อใช่มี
ว่าไม่เห็นเหมือนกันเลยพี่เตี้ยกว่าตั้งเยอะ
ลง ใจร้ายอ่ะ
รู้สึกยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อไม่แพทไม่ส่วนตัวพี่ไอซ์กับแพทก็ไม่ซีเรียสค่ะก็เป็นเรื่องตลกตลกก็แบบสวยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็มีการลองผิดกันบ้าง
ก็แบ่งความสวยกันไปว่างั้น
ค่ะใช
อ่า
่
แล้วน้องๆล่ะคะจะมีซิงเกิลหรือว่าจะมีอะไรยังไง
ครับตอนนี้ก็สำหรับซิงเกิลนะครับก็บางคนก็ปล่อยมาแล้วเป็นแบบว่าซิงเกิลที่แบบ official เลยก็ติดตามได้ครับที่ True ครับผม AF Channel
ค่ะสำหรับเพลงของแพทนะคะก็ยังไม่ปล่อยแต่ว่าเร็วๆนี้แน่นอนสำหรับเพลงความเหงาเริ่มก่อนนะคะส่วนของเพลงของพี่เอิร์ธก็ฉันจะเป็นหรือเปล่านะคะก็ปล่อยออกมาแล้วก็อยากจะให้ดาวน์โหลดนะคะเข้าไปฟังกันเยอะๆนะคะ
ปล่อยมาแล้ว ครับก็สำหรับช่องทางการดาวน์โหลดนะฮะก็ www.truemusic.com มา search เพลงแล้วก็โหลดได้เลยแล้วก็ใครที่ใช้ True Move นะครับผมก็กด2 4 ตัวแล้วบอกชื่อเพลงได้เลยครับผม
ใช่แล้วก็จะได้เพลงเพราะๆมาเป็นเสียงเราใส่และสำหรับ
อ่า
ทุกเพลงเลยนะคะในค่ายของ True Music เนาะใช่
ครับผม
แล้วอนาคตล่ะคะจะมีแบบพัฒนาได้ไหม
ค่ะ
อนาคตมีพัฒนาไหมก็ มันก็อนาคตเนาะก็พูดไม่ได้หรอกครับผมก็คือเป็นพี่น้องก็อยู่ด้วยกันก็มีความสุข happy ดีก็โอเคแล้วครับผม
ใช่ค่ะก็มันเป็นเรื่องของอนาคตไงก็เป็นพี่น้องกันไปเนาะค่ะใช่ทำงานก่อนเรียนด้วยค่ะ
ครับผม
บอกว่าแฟนๆแบบว่าแบบอัปเดตผลงานที่ช่อง TV POOL ตลอดเลยมีอะไรอยากฝากแฟนๆบ้างคะ
ครับ ครับผมก็สำหรับผลงานของเอิร์ธนะครับ ก็เพลงฉันจำเป็นหรือเปล่าครับ ตอนนี้ก็มีปล่อยให้ดาวน์โหลดแล้ว สามารถติดตามได้ที่ YouTube หรือว่าจะเป็นช่องทางทาง AF ได้ทุกช่องทางเลยครับผม แล้วก็ขอฝาก Facebook หน่อยละกัน ก็สำหรับแฟนเพจของเอิร์ธนะครับ ก็เอิร์ธ AF9 ครับผม รับรองว่าจะไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของเอิร์ธแน่นอน
ค่ะก็แฟนเพจก็มีก็ ติดตามด้วยนะคะสำหรับ Cat AF9 ค่ะ ใช่แฟนเพจก็เข้าไปกดไลค์เข้าไปติดตามความเคลื่อนไหวกันได้นะคะ ค่ะ
ครับผม
โอเคค่ะ